ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ การเปิดฉากแห่งการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษจะเป็นเหมือนหน้าใหม่ของหนังสือเล่มสำคัญที่กำลังจะเขียนต่อ หลังจากช่วงที่ผ่านมาที่อาจจะมีความไม่แน่นอนและความท้าทายมากมาย บัดนี้ดวงดาวได้จัดเรียงตัวในแบบที่จะส่งพลังงานใหม่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีไฟใหม่ที่ลุกโชติช่วงขึ้นมาในหัวใจ พลังงานที่เข้ามาในเดือนนี้จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นนักรบที่เพิ่งได้รับอาวุธใหม่ที่คมกริบและทรงพลัง พร้อมที่จะออกไปพิชิตเป้าหมายต่างๆ ที่วางไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังเรื่องการใช้พลังงานนี้ให้เหมาะสมด้วย เพราะการที่มีพลังมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นได้ ด้านการงาน การก้าวสู่จุดสูงสุดใหม่ ในด้านการงานเดือนนี้ คุณจะเหมือนนักปีนเขาที่กำลังมองเห็นยอดเขาที่ต้องการไปถึง โอกาสใหม่ๆ จะเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และคุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เคยเตรียมมาในช่วงที่ผ่านมากำลังจะเริ่มออกผลเป็นรูปธรรม หากคุณเป็นพนักงาน คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญมากขึ้น หรือได้รับการเสนอตำแหน่งใหม่ที่มีความท้าทาย และค่าตอบแทนที่ดีขึ้นด้วย จุดยอดอยู่ที่การที่คุณจะต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นผู้นำ ไม่ใช่แค่การทำงานตามที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น แต่ต้องคิดเชิงรุก และเสนอแนวทางการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ได้ด้วย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจในเรื่องการขยายกิจการ หรือการลงทุนในโครงการใหม่ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอจากพันธมิตรทางธุรกิจ หรือมีโอกาสเข้าไปร่วมงานในโครงการขนาดใหญ่ ที่จะเป็นการเปิดประตูสู่ความสำเร็จในระยะยาวได้ ความท้าทายหลักในด้านการงานจะอยู่ที่การจัดการกับความดันและความเครียดที่เพิ่มขึ้น เพราะคุณจะต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญบ่อยครั้งขึ้นด้วย การที่คุณมีอารมณ์ร้อนและใจเร็วตามธรรมชาติ อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาได้ ดังนั้นการฝึกการควบคุมอารมณ์ และการฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจะเป็นสิ่งสำคัญมาก ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในด้านการตลาด คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหญ่สำหรับลูกค้าสำคัญ หรือหากคุณทำงานด้านไอที คุณอาจจะได้รับโอกาสเข้าร่วมโครงการพัฒนาระบบใหม่ ที่จะเป็นการก้าวกระโดดในอาชีพการงานของคุณได้ ด้านการเงิน ความมั่งคั่งที่เริ่มก่อตัว ในด้านการเงินเดือนนี้ คุณจะเหมือนนักเพาะปลูกที่เริ่มเห็นผลของการเพาะพันธุ์ที่ทำมาอย่างอดทนในช่วงที่ผ่านมา รายได้ของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะรายได้จากงานหลัก หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้นคือ โอกาสในการหารายได้เสริมจากทักษะพิเศษ หรือความสามารถที่คุณมี คุณอาจจะได้รับข้อเสนอให้ทำงานฟรีแลนซ์หรือมีคนเสนอให้คุณร่วมทุนในโครงการที่มีแนวโน้มผลกำไรที่ดี นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการคิดนอกกรอบ และมองหาแหล่งรายได้ใหม่ ๆ การลงทุนในเดือนนี้ควรจะเน้นไปที่ความมั่นคงมากกว่าการเสี่ยงสูง แม้ว่าคุณจะมีพลังงานและความกล้าที่จะลุยโครงการใหม่ๆ แต่ในเรื่องการเงินควรใช้สติมากกว่าอารมณ์ หุ้น พันธบัตรหรือกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงปานกลาง จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า การเล่นหุ้นเก็งกำไรหรือคริปโตที่มีความผันผวนสูงสกัน การใช้จ่ายคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะซื้อของที่มีราคาแพงมากขึ้น โดยเฉพาะของที่เกี่ยวกับการทำงาน หรือการพัฒนาตัวเอง เช่น คอมพิวเตอร์ใหม่ คอร์สเรียนออนไลน์ หรือการเข้าสัมมนาที่มีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า หากคุณเลือกอย่างรอบคอบ ตัวอย่างการจัดการเงินที่ดีคือ การตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่น การออมเงินไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้เพิ่มที่ได้รับในเดือนนี้ เพื่อเป็นเงินทุนสำหรับโครงการใหญ่ในอนาคต หรือการสร้างกองทุนฉุกเฉินให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย ด้านความรัก บทใหม่แห่งอารมณ์หัวใจสำหรับคนโสด การเปิดใจรับรักใหม่ หากคุณยังคนโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเปิดประตูสู่โลกแห่งความรักที่เต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น พลังงานที่เข้ามาจะทำให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะเป็นเหมือนดวงแสงที่ส่องสว่างและดึงดูดผู้คนรอบข้างเข้ามาหา ด้วยความอยากรู้อยากเห็น การพบเจอใหม่ๆ จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง อาจจะเป็นในงานเลี้ยงของบริษัท การประชุมสัมมนา หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณไปซื้อเป็นประจำ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเดือนนี้ อาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่แตกต่างจากที่คุณเคยสนใจ และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีด้วย เพราะจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆ ของการมีความสัมพันธ์สำหรับคนโสดที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาและการเริ่มต้นใหม่ คุณจะรู้สึกพร้อมที่จะเปิดใจรับคนใหม่มากขึ้น แต่ควรระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นในการหาคนใหม่ทำให้คุณเลือกคนที่ไม่เหมาะสมแค่เพราะไม่อยากอยู่คนเดียว การออกไปพบปะผู้คนจะเป็นกุญแจสำคัญ แอปหาคู่ กิจกรรมทางสังคม หรือการเข้าร่วมชุมชนที่สนใจในสิ่งเดียวกัน จะเป็นช่องทางที่ดีในการพบเจอคำแนะนำคือให้เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด อย่าพยายามแสดงเป็นคนอื่นเพื่อให้คนอื่นชอบ เพราะความจริงใจและความเป็นธรรมชาติจะดึงดูดคนที่เหมาะสมกับคุณมากกว่า สำหรับคนมีคู่ การปรับปรุงและยกระดับความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการทบทวน และการปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น คุณกับคู่จะรู้สึกเหมือนได้รับพลังงานใหม่ ในการเข้าใจกันและกันและมีแรงจูงใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์มีความหมายมากขึ้น หากเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์ของคุณเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เรียบเรียบจืดๆ เดือนนี้จะเป็นโอกาสทองในการเติมสีสันใหม่เข้าไป การวางแผนท่องเที่ยวร่วมกัน การลองทำกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือการคุยกันเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีชีวิตชีวาขึ้นได้ ความท้าทายหลักสำหรับคนมีคู่ จะอยู่ที่การจัดการกับความแตกต่างของความคิดเห็น เพราะพลังงานของราศีเมษที่เข้มข้นในเดือนนี้ อาจจะทำให้คุณมีความต้องการที่จะเป็นฝ่าย win race game ในการโต้เถียง หรือการตัดสินใจต่างๆ การเรียนรู้ที่จะประนีประนอม และมองหาทางออกที่เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่นการหมั้นการแต่งงานหรือการย้ายมาอยู่ร่วมกัน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการคุยกันอย่างจริงจัง และวางแผนอนาคตร่วมกันนะครับ แต่ควรใช้เวลาในการคิดอย่างรอบคอบ อย่าตัดสินใจแบบเร่งรีบเพียงเพราะอารมณ์ในช่วงนั้น คำแนะนำสำหรับการใช้ชีวิตในเดือนนี้ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับชาวราศีเมษ แต่การที่จะใช้ประโยชน์จากพลังงานบวกนี้ได้อย่างเต็มที่นั้นน่ะ คุณจะต้องเรียนรู้การสมดุลระหว่างความกระตือรือร้นกับการใช้วิจารณญาณ ในด้านสุขภาพ ควรใส่ใจเรื่องการออกกำลังกายและการพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะพลังงานที่เข้มข้นในเดือนนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่าย การทำสมาธิหรือโยคะจะช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่นั่นน่ะจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะใหม่สำหรับการงาน ภาษาใหม่หรือแม้แต่งานอดิเรกที่ไม่เคยลองมาก่อน สมองของคุณจะรับรู้และเรียนรู้ได้เร็วกว่าปกติ สีที่จะเสริมโชคให้คุณในเดือนนี้คือสีแดงและสีส้มซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังและความมั่นใจ ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีเทาและสีดำที่อาจจะทำให้พลังงานลดลงได้นะครับ อย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา และการที่คุณมีพลังงานเยอะในเดือนนี้ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน จงใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นที่เป็นจุดแข็งตามธรรมชาติของราศีเมษในการสร้างอนาคตที่ยืนยาวและมีคุณค่า เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ หากคุณเปิดใจและรับพลังงานนี้อย่างชาญฉลาด คุณจะพบว่าตัวเองได้เติบโตและประสบความสำเร็จมากกว่าที่เคยคิดไว้แน่นอนครับผม